แล้วก็ข่าวแรกที่ผมนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักเรียนของจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่คณะครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาแล้วเกิดรถไฟไหม้บนรถบัสนะครับทำให้ เกิดการสูญเสียทั้งคณะครูรวมถึงนักเรียนนะครับถึง ยี่สิบสาม รายด้วยกันนะครับที่เกิดการสูญเสียในครั้งนี้นะครับนอกจากจะเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการ ดูแลรถแล้วนะครับแล้วก็ยังต้องมี ในเรื่องของการที่อยากฝากในเรื่องของการ หาวิธีในการที่จะ ดูแลตัวเองเวลาเราเดินทางนะครับเพราะว่าในรถยนต์ก็จะมีอุปกรณ์นะครับในการที่จะทำลายกระจกได้ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่ติดรถยนต์ไปทุกคันนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเพราะว่าจากเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์ในหลายในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องแรกก็คือในเรื่องของที่ว่ารถยนต์ยางแตกนะครับตรงนี้ก็คือ อ่าเป็นหน้าที่ของบริษัทที่จริงๆควรจะมีการตรวจสอบสภาพรถให้มีความพร้อมก่อนที่จะพาคณะเดินทางนะครับรวมถึงในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถด้วยนะครับ คือทุกคนก็อาจจะต้องรู้ในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองเวลาที่ เกิดเหตุนะครับก็จะได้มีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นในรถนี้ก็จะมีในเรื่องของเครื่องมือทุบกระจกรถนะครับแต่ว่าอย่างของการเกิดเหตุในครั้งนี้ก็ต้องอันดับแรกก็คือต้องมีสติก่อนนะครับที่อยากให้ทุกคน ได้เข้าใจในตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือด้วยความที่ทุกคนต่างฝ่ายต่างที่จะ ออกจากรถนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการเบียดเสียดกันซึ่งก็จะเห็นว่าการที่พอประตูเปิดไม่ได้สิ่งที่ถ้าหลายคนรู้หรือว่ามีสติในส่วนนี้ก็อาจจะมีนำเครื่องมือที่สามารถทุบกระจกได้ตรงนี้นะครับมาทุบกระจกก็จะสามารถออกมาได้นะครับซึ่งเครื่องมือทุบกระจกก็จะอยู่ด้านข้างของรถโดยสารนะครับหรือว่าถ้าเป็นรถยนต์ปกติก็จะเป็นตรงที่อยู่ตรงที่เรา เห็นว่าเป็นหมอนที่อยู่ตรงเบาะคนขับอย่างเงี้ยครับหรือว่าคนนั่งข้างก็จะมีส่วนที่ยื่นขึ้นมาซึ่งจริงๆถ้าเรากดแล้วจะมีเหล็กสองตัวตรงนั้นนะครับสามารถใช้งัดหรือว่าทุบทำลายกระจกของรถยนต์ได้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นำมาซึ่งความปลอดภัยนะครับแล้วก็ที่หลายคนยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับที่ผมอยากนำมาเล่าให้ฟังก็คือ ในเรื่องของการนำเสนอข่าวนะครับที่เมื่อวานทางกสทช.นะครับได้มีคำสั่งด่วนนะครับในเรื่องของการงดเผยแพร่ภาพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัสไฟไหม้ด้วยนะครับเพราะว่าต้องคำนึงถึง สิทธิมนุษยชนของคนที่ตกเป็นข่าวด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาหรือว่าภาพเด็กที่เสียชีวิตรวมถึงคณะครูที่เสียชีวิตนะครับก็จะเป็นการละเมิดสิทธิศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์รวมถึงสิทธิเด็กด้วยนะครับถ้ามีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเนื้อหาภาพหรือแม้กระทั่งการที่ไปสัมภาษณ์ครอบครัวหรือว่าคนอื่นๆนะครับที่บ่งชี้ถึงลักษณะตัวตนของเด็กได้ตรงนี้ก็ขัดต่อพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยนะครับรวมถึงเงื่อนไขการอนุญาตในเรื่องของการประกอบกิจการเสียงและภาพกิจการ โทรคมนาคมนะครับแล้วก็ขัดต่อมาตรฐานทางวิชาชีพและจริยธรรมของสื่อด้วยนะครับเพราะว่า เป็นอาจจะเป็นการไปซ้ำเติมสภาพจิตใจหรือว่าตอกย้ำความทุกข์ของครอบครัวของผู้ที่สูญเสียในครั้งนี้นะครับซึ่งการฝ่าฝืนก็จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับขึ้นอยู่กับว่าผิดมาตราอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยนำอีกหนึ่งเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังว่านอกจากการที่เวลาที่เราจะเดินทางที่เราจะต้องรู้ในเรื่องของการ ป้องกันตัวเองแล้วก็การช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุต่างๆนะครับซึ่งหลายคนก็มีโอกาสได้เข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าจากการที่ผมได้ติดตามข่าวตัวนี้มาก็เห็นว่ามีหลายคนที่เข้าไปช่วยรวมถึงคณะครูที่ไปด้วยนะครับที่อยู่อีกคันหนึ่งก็วิ่งเข้าไปช่วยน้องๆให้รอดชีวิตออกมาได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากฝากเวลาที่จะมีการเดินทางนะครับอยากให้มีความพร้อมในเรื่องของ รถยนต์ก่อนที่ออกจะเดินก่อนที่จะออกเดินทางก็อยากให้มีการเช็คสภาพความพร้อมทุกอย่างก่อนนะครับรวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับก็อยากฝากในเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ